เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นเทียบ ให้ชมกันนะครับ ใบแรกครับ โบแดงนะครับ ใบที่แล้วให้ เข้า แปดเก้า นะครับ ใบนี้ให้ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า และ ห้าสี่แปด นะครับ ส่วนใต้นะครับให้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ และ เจ็ดหก ครับ ต่อไปนะครับใบเทียบครับตรงเป้า ใบก่อนให้เด่นแปดเข้าเก้าแปดนะครับใบนี้ให้เด่นเจ็ดครับ สามเจ็ด ห้าเจ็ด และแปดเจ็ด ใบต่อไปครับเป็นหนูกระซิบนะครับใบนี้เอาใบเก่ามาเทียบให้ดูเช่นเดียวกันนะครับ เด่นแปด ล่างเข้าแปดเก้านะครับ ใบนี้ให้เด่นสี่รองห้าครับ สี่สอง สี่หก สี่แปด ศูนย์ห้า สามห้า และหกห้า ใบต่อไปแฟนจ๋านะครับเน้นใต้นะครับใบที่แล้วให้เด่นแปดมาเข้าแปดเก้านะครับ ใบนี้ให้เด่นห้าครับ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก และห้าเจ็ด ใบต่อไปครับเป็นอิสรภาพนักคิดภูธรนะครับ ใบที่แล้วให้เด่นเก้ามานะครับเข้านะครับใบนี้ให้ เหนือเด่นสอง สอง สาม สอง หก สอง แปดใต้ให้เด่นห้าครับ ห้าหนึ่ง ห้าหก และก็ห้าเจ็ด ต่อไปครับเป็นเดิมพันนะครับ ใบที่แล้วให้เด่นแปดมาเข้านะครับใบนี้ให้เด่นห้ามาครับ ส่วนยอดขวัญนะครับก็เข้าเช่นเดียวกันนะครับ รอบนี้ให้เด่นหนึ่งกับห้ามา หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า และเจ็ด ห้าครับ ต่อไปเป็นคนมีโชคนะครับ รอบที่แล้วให้เด่นแปดมา รอบนี้ก็ให้เด่นแปดกับเด่นเก้ามานะครับ แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นนักสู้นักวิ่งนะครับให้เด่นสี่งวดที่แล้วมาเข้าสี่สี่นะครับ ใบนี้ให้เด่นห้ามาครับ ศูนย์ ห้า สอง ห้าและเจ็ด ห้า ใบต่อไปนะครับเป็นใบของสี่แฉกนะครับ รอบที่แล้วให้แปดมาเข้าแปดเก้านะครับ ใบนี้ให้ห้านะครับให้เด่นห้ามา ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า สอง ห้า แปดและสาม ห้า เจ็ดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับผ่านได้เลยไม่ว่ากัน เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ